สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาสวนสาธารณะ จะมาปั่นจักรยานที่นี่ค่ะใครๆก็มาปั่นจักรยานได้
เราไปกันเล
พอใส่ใส่หมวกค่ะ
ย โอเค เดี๋ยวเราจักรยานอยู่ข้างหลังนู้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจักรยานลงแล้วก็ไปปั่นกันเลย
แม่สีสีแดง
ใช่ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
มันก็เดินมา
อ่า ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ไปกันได้เลย อืม มีนกมาต้อนรับทับทิมด้วย
บ๊ายบายนะ
ไปเลย
อย่าเอาระวังมาใส่เหยียบด้วยนะนก
ปั่นเร็วๆเลย ใบบัว บัวที่มัน ใหญ่ๆ เป็นกระด้งเลย นี่ขึ้นไปนั่งข้างบนได้เลยนะเนี่ยใบบัวเนี้ย เต็มเลย ไปค่ะ
มาไปไหนอ่ะ
ปั่นไปเลยค่ะ มีท่าน้ำด้วยนะ อุ้ยทับทิมมาดูเป็ดเร็ว นกเป็ดน้ำ อุ้ยท่าน้ำตรงนี้เนี่ยเขาทำมานานหรือยังนะ ไว้ลอยกระทงได้เลยนะเนี่ย
เห็นแล้วเป็ดสีดำ
ใช่
มันหนีไปแล้วอ่ะ
มันดำน้ำหาปลาอยู่ นี่แล้วมันดำน้ำนู่นโผล่ตรงนั้นอีกแล้ว นั่นไงเขาเรียกนกเป็ดน้ำ
แล้ว
ดำน้ำอีกแล้ว มันเหมือนเป็ดเลยแล้วมันดำน้ำเห็นไหมดำน้ำดำผุดดำว่ายเลย นกเป็ดน้ำ อ้าวทับทิมเอาอาหารปลามาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อุ้ยปลาเยอะแยะเลย
หนูกำลังแกะอยู่ค่ะ
อ่ามาเลยค่ะ
แกะได้แล้ว
ปลามันจะกินไหมนะ
ค่ะ เอาอันนี้
เอาฉีกฉีกก่อนฉีกฉีกก่อน
โอเคโอเค ทำไมต้องเห็นปลาลูกเล็กแล้ว
โอเค
เห็นไหมตัวเล็กมากเลยอ่ะเป็น่
ใช
มันเหมือนปลาตัว จริง
ตรงนี้ไม่มีคนเอาแมสลงได้ค่ะ
ทำไมเห็นไหม
จะได้หายใจได้
นี่ เนี่ย ดูดิ
สะดวกสะดวกใช่เขาเรียกปลาโทงเทง จมูกมันยาว
เมื่อกี้หนูก็เห็นตรงนี้นะเนี่ย
ๆ อืม
เยอะมาก ให้มากินกันเลย
อุ้ยมีหอยโข่งตรงนั้นด้วยอ่ะมีหอยด้วยนั่นไง
ไหนอ่ะ ไหนคะหอย
นั่นไงหอยเกาะอยู่
ไหนอ่ะ
เนี่ยอากาศดีจังเลยเนี่ยเรามาเที่ยวอย่างนี้นะเด็กๆเราก็เปิดแมสได้ค่ะ
ไหนตรงไหนคะ ตรงไหนอ่ะ
เพราะรอบๆเรา ระยะหนึ่งร้อยเมตรไม่มีใครเลย อากาศดีมาก ใช่ไหมทับทิม อ่ะหนูไปยืนตรงโน้นนะคะ แล้วก็ยืนให้ปลาปลาตัวใหญ่มาแล้วเร็วเร็วเร็วโยนเร็วเร็วนี่ไง
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นมันว่ายมาแล้วเร็วใส่เร็วใส่เร็ว โอ้ยจริงด้วยมาแล้วมาแล้วอันฉีกชิ้นเล็กๆดิลูก
มันกินไปแล้ว ลูกเล็กมาอีกแล้ว
ฉีกชิ้นเล็กๆเลยค่ะ
ปลามาแล้ว เอานั่นไง
ใช่ใช่หนูไม่ต้องเสียงดังไงปลามันตกใจเห็นไหมปลามากินกันใหญ่เลยโว้ นั่นไงหนูฉีกฉีกฉีก ขนมปังเป็นชิ้นเขินครึ่งก่อน
ปลาไม่มีแล้วอ่ะ
เอาไปเอาถุงใหญ่มาลูก อากาศดีจังเลยค่ะเด็กๆ สวนธนบุรีรมย์นะคะ ทับทิมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่เนี้ยตรงเนี้ยทับทิมไม่เคยมาครั้งก่อน เข้ามาถึงจากถนนมาปิ๊ดนึงก็ถึงเลย โอ้ยทับทิมปลากินใหญ่เลยอ่ะ นี่ขนมปังโฮลวีตด้วยนะปลา ซื้อมาทับทิมกินไม่ทันค่ะ เลยเหลือมาให้ปลากินได้โอ้ ทับทิมยืนตรงนี้สิลูกให้ปลาโยนไปไกลๆ อืม ปลานิลตัวสีแดงๆด้วยนะ
กินไปแล้ว
อืม โยนไกลๆเลยปลาตัวอื่นๆมากินด้วย
มาพูดเห็นไหมตัวอีกอีกตัวหนึ่งมันหนีไปแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวมันก็มา
พอมาพูดเสียงดังมันมันหนีไปหมดเลยอ่ะ มีแต่ปลาตัวเล็กๆมีปลาตัวใหญ่
อ่ะหนูไปให้ฝั่งโน้นบ้างด้านหน้าหน่อยปะ
ข้างไหนอ่ะ
ด้านหน้าเนี่ย ตรงนั้น
โอเคเมื่อกี้หนูให้อีกอันนึงแล้วมันไม่มี
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้มีปลาตัวใหญ่ๆอยู่เอาโยนลงไป แบ่งครึ่งขนมปัง โอ้นกเป็ดน้ำยังหาปลาอยู่เลยอ่ะ ดำผุดดำว่ายอยู่นู่นน่ะ
ไม่มีตัวอะไรมากินเลย
อ่ะโยนลงไปเดี๋ยวเขาก็มาหรอก เพราะตรงนี้เขาไม่ได้ให้อาหารไง
แต่ให้นิดนึงก็แล้วกันนะปลาตัวเล็กอะ ทำไมปลาตรงนี้ไม่ตัวใหญ่
ใช่ โอ้ยลมดีจังเลยนะพิมพ์นี่เอาเปลมานอนเก้าอี้มากางนอนตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย
ทำไมตรงนี้เริ่มปลาเยอะแล้ว
ใช่ โอ้ยนี่นะ เอาเก้าอี้พับมามากางลงนอนตรงนี้นะโหลมเย็นสบาย
มาดูตรงนี้ดิ มาดู
วันหลังเอาเก้าอี้มาดีกว่าใช่
มาดู
โอ้ใช่ปลามาเยอะแล้วหนูวางไว้เลยลูก
มามาดูดิอืม
นอนชมต้นไม้ชมสวนโอ้สบาย อากาศสดชื่น ฟอกปอด นั่นไงปลาตัวใหญ่ๆมาแล้ว เยอะแยะเลย
ตรงนี้ค่ะ
ใช่ ปลามันเริ่มมาแล้ว เอาใส่ให้หมดเลยเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันข้างในต่อ
แต่เราขอป้อนอาหารข้างหน้าด้วย
ได้เลย
ไม่มีตรงนี้ไม่เห็นมีใครกินตรงนี้เลย
เดี๋ยวมันก็มา มีนกกระยางสีขาวด้วยนะ มารอกินหน่อย มารอกินปลานกกระยาง ธรรมชาติ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าอยู่ในกรุงเทพเลย อากาศดีมาก อย่าให้ถุงปลิวลงไปในสระนะลูก เดี๋ยวเราถุงไปทิ้งถังขยะข้างหน้า ระวังตกไปนะ ถุงจะปลิวนะ
ปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กลูกจิ๋วมากเลย
ระวังตกลงไปลูก เข้ามาในรั้วค่ะ เข้ามา ไม่ ไม่ ไม่ลอดรั้วไป อ่ะทิ้งลงไปเลย โอ้ยตรงนู้นปลาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นเมื่อกี้มันตีน้ำขึ้นมานะ ตัวแบบโห เป็นสิบกิโลเลยอ่ะ ตัวใหญ่เบ้งเลยอ่ะ
เอาน้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวลอดรั้วไปนะ
มาดูดิ
โอเค
มาดูใกล้ๆ
โอ้นี่ไง ปลามาจอยกันมาเต็มเลย มันอายเลยหูเดี๋ยวมันเลิกอายพอเราออกไปใช่ไหม มันก็จะมาง่ำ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  โอเค เดี๋ยวเราจะไปไปปั่นจักรยานกันต่อแล้ว
อืม
นี่อากาศดีมาก อากาศดีมาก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 
มาแม่แม่อะ
อยู่ที่คอหนูไงคะ
ไปกันต่อ
ไปกันเลย
มามา มามา มีแมลงอยู่ที่ขาเกาะขาหนูด้วยอ่ะ
จริงเหรอ ปล่อยมันไป
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็หนีแหละ
เออ นี่ดอกอะไรนะ สวยจังเลย
ไม่เป็นไรอ่ะอย่าทำร้ายมันเถอะ
ใช่ มีผึ้งตอมดอกไม้เต็มเลย
มันแค่มันมาค่ะ หนูตรงนี้เดี๋ยวมันก็บินออกไป
โอเคไปค่ะ
เธอไปที่ทางไหนดีอ่ะในแผนนี้
เลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ
ไปทางไหน
ระวังรถหยุดก่อนลูก
ทำไมชี้
ไปทางซ้ายนี่ค่ะ
ชี้ อ๋อเอาไปฝั่งนี้
ทำไมมีรถเข้ามาได้ด้วยอ่ะ เลี้ยวซ้าย ทางซ้ายนี่ลูก
ชี้ ที่มีเยอะตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมออกมาต้องไหนต่อ ไม่เหรอคะไอ้หมามา หืม อะไรเหรอ ไปทางไหนต่อ ทางไหนคะ
ตรงไป มีกระรอกลงวิ่งลงมาวิ่งเล่นกินอาหารตรงโน้นด้วยนะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เห็นแล้ว
กระรอก ลงมากินอาหารน่ะ หางฟูๆอยู่
เห็นแล้ว
นี่ไงกระดุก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 วิ่งใหญ่เลย
เห็นแล้ว
โอเคไป
มาที่ที่หน่อยที่ มามาไปทางไหนต่อ
เอาขันปั่นไปเลย
ไปทางไหนต่อ
อ่าเราแวะเอาขยะทิ้งด้วยนะ ต้องทิ้งให้ถูกถังด้วยนะ ถังไหนเป็นถังไหนนะ
ไม่รู้ อันไหนเป็นถังพลาสติก
นี่แหละค่ะ ปิ้ว โอเค อ่ะทับทิมมายืนถ่ายรูปกับตรงนี้มา ปั่นจักรยานเสร็จแล้ว เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยต้องเติมพลังด้วย ลูกอมหวานๆเลยหนึ่งเม็ด <laughs> ร้อนไหมคะอากาศร้อน แต่ว่าอากาศ
ต่อค่ะ
สดชื่นไหมในนั้นอ่ะ ต้นไม้เยอะดีเนาะ เดี๋ยววันหลังเรามากันใหม่เนาะชวนป้าป๋ามาด้วย
อยากปิกนิกมาด้วยปิกนิกด้วย
เออปิกนิกมาด้วยทีหลังชวนปิกนิกมาด้วย มาปั่นจักรยานกันอีกใช่
ปิกนิกด้วยอ่ะ
ตื่นเช้ามาดีกว่าเนาะ มาปั่นจักรยานตอนเช้า
จากนั้นก็ปิกนิก
ใช
ปิกนิ่กที่นี่เลย
อืม โอเค แนะนำให้เพื่อนๆมาหน่อยซิว่าถ้าเพื่อนๆอยากมาทำยังไง
ต้องต้องมาที่อยู่ใกล้ๆเครื่องซักผ้าที่เขาต้องซักปั่นปั่นปั่นแล้วอยู่ใกล้ๆกันค่ะ
อยู่ใกล้กัน อยู่ตรง สวนธนบุรีรมย์อยู่ใกล้ๆกับมจทบางมดนะคะ หรือ เทคโนโลยีจอมเกล้า ธนบุรีนะคะ อยู่ถนนพุทธบูชาค่ะ มาง่ายค่ะ สะดวกมีที่จอดรถด้วยนะคะ โอเค ทับทิมบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ